เพิ่นว่างวดที่แล้วนี่เพิ่นถูกหลายแสนครับผมเนาะ นี่ครับ งวดที่แล้วเพิ่นถูก 962 บนนะครับ แล้วก็ 00 ล่างนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส Channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 24 ตุลาคม 2567 ครับผมเนาะ พอดีมื้อคืนนี้ครับผมเนาะ มี FC ทางช่องครับผม เพิ่นส่งเลขมาให้ครับผม งวดที่แล้วเข้า 962 3 ตัวตรงนะครับ แล้วก็ล่าง 00 นะครับ มื้อคืนนี้ครับผมเนาะ เพิ่นส่งมาให้ครับ เพิ่นว่าพหัสพี่อยากแบ่งปันนะ เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ย พี่ถูกเยอะมากเลย ทั้ง 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวครับผมเนาะ 962 ตรงๆ ครับ แล้วก็ 00 นะครับ ก่อนอื่นครับผมเนาะ พา FC ทางช่องครับผม มายามตุ่มกบก่อนครับผมเนาะ บ่เป็นการเสียเวลาครับผม ตอนนี้ประมาณสายแล้วครับผมเนาะ 6 โมงกว่าแล้วครับผม ตอนนี้ 6 โมงกว่าแล้ว แดดเริ่มออกแล้วครับ เบิ่งตุ่มกบก่อนครับผมเนาะ มายามตุ่มกบก่อนดีกว่า นี่ครับ ปลาเข่าครับผมเนาะ เข่ากำลังเป็นฮวงครับผมนี่ครับ ข้าวกำลังออกรวงครับ ยามตุ่มกบครับผม หมานบ่น้อครับผมเนาะ หลังแรกครับ หลังแรก เมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ ผมมายามครับ เมื่อคืนนี้ได้สี่ตัวครับ เมื่อคืนนี้ ไม่ถูกเลยครับผม นี่ครับ ไม่ถูกเลยนะครับ เดี๋ยวพา FC ทางช่องไปเบิ่งหลังต่อไปครับผมเนาะ มาต่อหลังที่สองครับผม หลังที่สองจะเข้าไหมครับผมเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ครับผม ผมมายามได้ประมาณสี่ตัวครับผมเนาะ เมื่อคืนนี้ครับ ถ้าเราไม่ไปดูตอนคืนนะครับ มันออกได้ครับผมเนาะ เพราะว่าผมเคยแหละครับผม นี่ครับ หลังที่สองครับ จะมีสักตัวไหม หลังที่สองจะเข้าไหม นี่ครับ หลังที่สอง หลังที่สองก็ไม่เข้านะครับ นี่ครับผมเนาะ หลังที่สองก็ไม่เข้านะครับ ต่อมาครับผมเนาะ มาเบิ่งหลังที่สามกันครับผม หลังที่สามจะโชคดีไหมครับผม เมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ ได้ไปสี่ตัวครับผม เมื่อคืนนี้ครับ นี่ครับ หลังที่สาม ใส่เลาะข้างซ้ายนี่ครับผม จะเข้าไหม สงสัยไม่เข้าครับ เมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ ผมจะถ่ายให้ FC ทางช่องเบิ่งครับผม บ่ได้ถ่ายครับ เพราะว่ามืดครับผมเนาะ หลังที่สามจะเข้าไหม ไม่เข้าครับผมเนาะ นี่ครับ หลังที่สามไม่เข้าเลย ใส่เหยื่อปลาเข็งครับผมเนาะ หรือว่าปลาหมอบ้านเฮาครับผม นี่ครับ ใส่เหยื่อปลาหมอครับผม หรือว่าปลาเข็งครับผม นี่ครับ ไปเบิ่งหลังที่สี่ต่อครับผมเนาะ หลังที่สี่ต่อเลย มันบ่เนาะครับผมเนาะ ตอนเช้านี่ เมื่อคืนนี้ได้สี่ตัว เมื่อคืนนี้ มันหรือเปล่าเช้านี้ มันหรือเปล่าเช้านี้ เป็นสักตัวไหม เข้าไหม โอ้ ครับผม นี่ครับ หลังที่สี่ครับผม นี่ครับ ว้าว ครับผมเนาะ นี่ครับ เห็นบ่ครับ FC ทั้งช่องครับผมเนาะ หลังที่สี่ครับ หนึ่งตัวครับ นี่ครับ นี่ครับผม หลังที่สี่หนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ หลังที่สี่หนึ่งตัว เห็นบ่ครับผม FC ทางช่องครับผมเนาะ นี่ครับ ถ้าเราไม่มายามตอนกลางคืนนะครับผมเนาะ นี่ครับ มันออกได้ครับผม นี่ครับ นี่ครับผมเนาะ เต้นออกครับผม นี่ครับ หลังที่สี่หนึ่งตัวครับผม ครับ เบิ่งหลังที่ห้าต่อครับผมเนาะ นี่ครับ ข้าวกำลังออกรวงครับผม นี่ครับ เครื่องใช้นี่ข้าวเจ้าครับผมเนาะ นี่ครับ ข้าวเจ้านะครับ นี่ครับ หลังที่ห้าจะโชคดีไหม หลังที่ห้า เข้าบ่เนาะครับผมเนาะ หลังที่ห้าเข้าไหม หลังที่ห้าไม่เข้าครับผมเนาะ นี่ครับ หลังที่ห้าไม่เข้าเลย นี่ครับผม หลังที่ห้าไม่เข้าเลย มาดูหลังที่หกต่อนะครับ หลังที่หกครับ มื้อนี้ครับผมเนาะ จะมีแนวทางครับผม ของ FC ส่งมาให้นะครับ งวดที่แล้วเพิ่นถูก 962 ครับผมเนาะ ล่าง 00 ครับ เข้าไหม ใช่ครับผม มีนะครับผม หลังที่หกมีตัวแล้ว เห็นแล้วครับผม นี่ครับ หลังที่หกมีหนึ่งตัวครับ นี่ครับ หลังที่หกมีหนึ่งตัว นี่ครับผม นี่ครับ หลังที่หกมีหนึ่งตัวครับผมเนาะ นี่ครับผม บรรยากาศท้องทุ่งนาครับผมเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นถูก 962 ครับผมเนาะ แล้วก็ 00 ครับ เพิ่นว่าเพิ่นถืกหลายแสนแฮงครับผมเนาะ เพิ่นอยากแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม อย่างหนึ่งครับผมเนาะ เพิ่นว่าเลขบ่หลายคู่ครับผมเนาะ บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวนะครับ FC ทางช่องครับผมเนาะ มาดูหลังที่ 7 หลังสุดท้ายครับผมเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อมื้อแลงผมใส่ไปเก้าหลัง เมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ มายามไปครับ เอากลับบ้านไปสองหลังครับผมเนาะ เพราะว่าถูกกบครับผม เมื่อคืนนี้ครับ ถูกกบหลังละสองตัวนะครับ เมื่อคืนครับ มาดูหลังที่ 7 หลังสุดท้ายนะครับผมเนาะ หลังที่ 7 หลังสุดท้ายจะหมานบ่ครับผม จะหมานบ่น้อ ครับ หลังที่ 7 จะหมานไหม เข้าหรือเปล่า หลังที่ 7 ครับ ได้หนึ่งตัวครับผมเนาะ นี่ครับผม หลังที่ 7 ได้หนึ่งตัวครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับผม หลังที่ 7 ได้หนึ่งตัวนะครับ นี่ครับผม รวมเป็นเจ็ดตัวนะครับผม เมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ ได้สี่ตัวครับผม ตอนเช้าได้สามตัวนะครับ มาดูว่าได้กี่ตัวครับผม เมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ ได้สี่ตัว มื้อเช้าได้สามตัวครับผม นี่ครับ แล้วก็เมื่อวานนะครับ โอ้โห นี่ครับผม เห็นไหม เห็นไหมครับผม นี่ครับ นี่ครับ ก็ถือว่ากบใหญ่แฮงครับผมเนาะ นี่ครับผม มาเด้อครับผมเนาะ มาเอากบไปอ่อมครับผม นี่ครับ เพราะว่าผมไปใส่มาครับผมเนาะ ส่วนมากครับผม ผมบ่ได้กินเองครับผมเนาะ ก็ไปแจกจ่ายคนแน่ครับผมเนาะ นี่ครับผม นี่ครับ แต่ว่าผมมักหาครับผมเนาะ ชอบใส่ตุ้มกบ ดูสิ นี่ครับ ตัวใหญ่มากเลย เห็นบ่ครับผม นี่ครับ ว้าว เอ็ดครับผม เอ็ด ดูสิ เอา ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ครับผม พา FC ทางช่องไปเบิ่งครับผมเนาะ ว่าเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ มี FC ทางช่องครับ เพิ่นส่งแนวทางมาให้ครับ เพิ่นว่างวดที่แล้วนี่ เพิ่นถูก 962 ครับผมเนาะ 962 แล้วก็ถูก 00 นะครับ งวดนี้ครับผมเนาะ ลองเบิ่งครับผม ว่าจะเข้าบ่ ก็นำมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ หลังจากไปยามตุ้มกบมาครับผมเนาะ พา FC ทางช่องครับผม มาเบิ่งของ FC โคราชครับผม เพิ่นส่งแนวทางมาให้ครับ เพิ่นว่างวดที่แล้วนี่ เพิ่นถูกหลายแสนครับผมเนาะ นี่ครับ งวดที่แล้วเพิ่นถูก 962 บนนะครับ แล้วก็ 00 ล่างนะครับ นี่ครับ 962 บน 00 ล่างครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้ครับ นี่ครับ 371 17 แล้วก็ 52 ล่างนะครับ ของ FC โคราชนะครับ นี่ครับผมเนาะ งวดที่แล้ว 962 แล้วก็ 26 ครับ ล่าง 00 นะครับ งวดนี้ งวดนี้ 371 ครับผม นี่ครับ ล่าง 52 นะครับ เดี๋ยวผมมาเขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง เปิดตัวงวดแรกครับ FC โคราชนะครับ FC โคราชครับ หรือว่านครราชสีมานะครับผม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ยามตุ้มกบก็ได้ประมาณเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ เมื่อคืนได้สี่ตัว เมื่อเช้าได้สามตัวครับผม ได้เจ็ดตัวครับ บนครับ 371 ครับ แล้วก็ 1771 ครับ นี่ครับ 317 แล้วก็ 1771 นะครับผมเนาะ เม็ดเดียวครับผม ล่างครับ ล่าง ล่างให้มาคู่เดียวครับ 52 นะครับ ล่าง 52 ครับ เม็ดเดียวครับ ผมว่าน่าติดตามอยู่ครับผมเนาะ เพราะว่าเลขบ่หลายคู่ครับผม เลขมีแค่คู่เดียวเองครับ ชุด 3 ตัว 371 ครับ 7117 บนนะครับ ล่าง 52 นะครับ ลงวันที่ 1/11/67 ครับ นี่ครับผม มาแคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ นี่ครับ แคปหน้าจอครับ กะสุดท้ายนี้ครับผมเนาะ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ